ครับ อยู่กับเราช่องพังคำหมื่นครับ อันนี้ประกายแก้วมาส่งมาเรียบร้อยแล้วครับ ใจสิขาดเลยครับ ใจเย็นคุณยายใจเย็น คิดฮอดหลายครับบ่เคยห่างกันครับ ครับผู้บ่าวก็ไปเรื่อยๆครับ บ่ห่วงกันแล้วครับผู้บ่าวแต่ว่าผู้สาวนี่ห่วงแฮงครับพี่น้อง แม่คำหมื่นของเฮาครับ ห่วงพายประกายแก้วแฮงครับ เราต้องใส่นะครับใส่โซ่ใส่ปลอกก่อนครับพี่น้อง เพื่อป้องกันอันตรายครับเพื่อหลุดเพื่อขาดครับเพราะว่าเราได้แยกออกจากกันครับ แม่คำหมื่นเฮาครับคนเอกไปอยู่นำเป็นหมู่นะคนเอก ไปอยู่เป็นหมู่นะครับ บ่บ่ตามหรอกครับ อยู่เป็นหมู่ครับจับไว้เป็นหมู่ครับ เออคนเอกเขาไปเป็นหมู่แล้วครับ คิดฮอดหลายครับ มื้อนี้ครับหมู่เพิ่นมีกิจกรรมครับ กินเลี้ยง งานวันเกิดคนลอยกับคนโจ้ครับ แต่เพิ่งแม่คำหมื่นของเฮากินได้คราวเดียวครับเพราะว่า พายประกายแก้วเพิ่น ได้ไปมัดอยู่ไกลครับเพิ่นเลยต้องออกมาก่อนครับ หมู่ทีมงานก็กินอยู่ครับเพิ่น กินอาหารอย่างอร่อยอร่อยครับ นี่ก็วันเกิดคนลอยครับกับคนโจ้ครับช่องพี่ดาวกับช่องพังน้ำหวานครับ มาดูแม่คำหมื่นของเฮาต่อครับ คิดฮอดหลายครับ อยู่นำกันเกือบสองอาทิตย์ครับพี่น้อง ความผูกพันครับโอ้ บ่ต่างกับคนครับพี่น้องบ่ต้อง แค่พูดบ่ได้ครับบ่ต้องพูดครับดูแต่ภาพก็ รู้แล้วครับ ว่าฮักแฮงส่ำใดครับ คนเอกอยู่เป็นหมู่เพิ่นนี่คนเอกเออ เออ เดี๋ยวเพิ่นก็ดีเองเดี๋ยวก็ดีเอง ต้องอยู่คนเดียวให้ชินครับ แม่นบ่คนเอก ต้องอยู่คนเดียวให้ชินบ่ โอ้เบิ่งครับ คิดฮอดแฮงหลาย ตาแป๋วๆครับ เป็นห่วงกันแรงครับ ควานเอกของเราก็เป็นควานสำรองครับพี่น้อง ควาน จับแม่คำหมื่นของเราตลอดครับ อยู่นำกันตลอดครับ มีหยังก็มาช่วยกันครับควานเอก คืนนี้คงสิบ่ได้นอนครับพี่น้อง สำหรับผมคิดว่าคือ แม่คำหมื่นคงสิบ่ได้นอนครับมื้อนี้ ว่าฮ้องหากันหมดคืนแท้ๆครับ ตอนนี้ก็ไป ไกลแล้วครับ พายประกายแก้วครับแนมบ่เห็นแล้วครับ แต่แม่คำหมื่นเราก็ยังบ่ทันเซาฮ้องครับ เดี๋ยวก็ชินเจเดี๋ยวก็ชิน ใจเย็นเออคนเอ็ดปอบนี่แม่คนเอ็ด เออ ปอบคำหมื่นแหน่ปอบคำหมื่นแหน่ คนเอกต้องมาอยู่เป็นเพื่อนครับแต่ว่าซั่นกระโดดโลดเต้นครับเพราะว่าช้างเรา เพิ่งผสมมาครับเพื่อ ป้องกันให้ บ่ให้กระโดดโลดเต้นครับต้องใส่ปลอกใส่ขาไว้ครับ เพื่อหวังผลเขาเราก็อยาก ได้ลูกได้เต้านำเพิ่นครับต้องเซฟครับ อ้าวไปแล้วครับบ่อยู่แล้วครับ ว่าบ่ได้นอนหรอกครับหวนหมดคืนแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยวก็ชินครับมื้อสองมื้อเดี๋ยวก็ชินครับ เพราะว่า ตอนเราอยู่นำกันผมบ่เคย ให้อยู่ห่างกันครับมีแต่อยู่ใกล้ๆกันครับติดกันเลยครับเพราะว่า เพื่อความรักความผูกพันครับ ติดหนุ่มน้อยครับแม่คำหมื่น ฮ้องบ่หยุดเลยครับ ควานเพิ่นก็ได้ปอบครับ อืม ควานเพิ่นก็ได้แต่ปอบครับแต่ว่าก็ยังบ่ได้ครับ คิดฮอดแรงหลายครับ สำหรับผมคิดว่าต้นไม้ต้นนี้นี่อาจสิบ่อยู่ครับต้นน้อยครับ คิดว่าผมซนแท้ๆครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นำแหน่เด้อครับ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องน้อยๆของเราช่องพังคำหมื่นครับ ฝากไว้นำแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ